ที่จะมีปัจจัยและสิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้น สาธุ สาธุสาธุ
ตรงนี้ก็
แม่ย่ามาเอาแล้ว
แม่ย่ามาแล้ว
เอาแล้วแม่ย่า จากสามตัวเลยนี่
สามตัวทีเดียวเลย
อ้าวลองดู
สามสู่ช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube วันนี้เราอยู่กับอ่าร่างแม่ ปะ <laughs> ลืม
สีฟ้าเว้ย
แม่ศรีประภาโอ้ยหนอมา ในงวดก่อนอ่าร่างของแม่ศรีประภาให้ไว้นะครับ อ่า หนึ่ง นั่นแหละกลับตัวตัวกลับหนึ่งสี่สามนั่นแหละ เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งสี่ห้า ตัวกลับ แม่ศรีประภาให้ ร่างแม่ให้มาห้าสี่หนึ่งหรือยังไงเนี่ย จำไม่ได้เดี๋ยว อืมลำโพงใหญ่จัง เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวให้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังไงวันนี้ได้มา
มันขึ้นไปไหนอะ
หาย่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ทำไมถึงได้มาหาย่าอีก ไหนยินข่าวว่าฝันหาย่านี่เห็นย่านี่
ฝันฝันเห็นย่าค่ะฝันเห็นย่าสองคืนค่ะ
อืม อืม
ก็เลยจะมาบวงสรวงให้ย่าค่ะจ้าบวงสรวงโดยการโรยดอกไม้
ครับ ครับ
ดอกบัวแล้วก็ดอกดาวเรือง
อืม
รวมกันให้มันเก้าสิบเก้าดอก
ครับ
ลอยลอยไปในลงแม่น้ำเข็กน้อยอะค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมให้โชค
จ้า
ให้โชคช่องรัชนีชาแนลเลยเด้อ
จ้าเดี๋ยวจะให้ค่ะ
งวดที่แล้วจับ งวดที่แล้วจับปิงปองได้เลยนะผมลืม
เอ่อเจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่เนาะเจ็ดห้าสี่อ่ะนะครับสองตัวนะครับวันนี้
จ้า พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็เป็นรอลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหน
เนาะ จะได้อะไรจากแม่อ่าร่างของแม่ แม่อะไรนะ
ร่างแม่ย่าศรีประภา
อ่าแม่ย่าศรีประภาครับอ่ะนะครับเริ่มพิธีได้
อ่าค่ะ จ้า
โอ้
มุจุอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะติตังพยามะนาตายะอภินังนาคีสาธุโนพันเตยะมายะมะนะมามินาคีนาโคนาคาพอโตรีวีตาเดบันไตเคลานามักไตเอ็มลาซากอเดียภูมูเสาตัมมาเฮกูดังบาหุมคำคำนาไดบัญญังนัตติตังพยามะนาตายะอภินังนาคีสาธุโนพันเตยะมายะมะนามอามินาคีนาโคนาคาพอโตรีวีตาเดบันไตเคลานามักไตเอ็มลาซากอเดียภูมูเสาตัมมาเฮกูดังบาหุมคำคำนาไดบัญญัง นัตติตังพยามะมานาตายะอภินางนาคีสาธุโนพันเตยะมายะมะนะมามินาคีนาโคนาคาพอโตรีวีตาเดบันไตเคลานามักไตเอ็มลาสากอเดียหุมุสอตัมมาเฮกูดังบาหุมคำคำนาไดบัญญัง ข้าพเจ้าขอน้อมทูลเชิญพญานาคราชนาคานาคีเทวะชั้น เทพพรหมองค์พญานาคราชพระพญานาคินีทุกพระองค์ทุกพระนามทุกตระกูลเชิญเสด็จมาประทานพรชัยแก่ข้าพเจ้านางสาวธรรมรัชชาธงชัยด้วยเถิดสาธุสาธ
สาธุสาธุสุาธุ
ปู่ปู่พญาเขตขีริลันธานาคราชแม่ย่าศรีประภา สาธุสาธุอ่า
สาธุสาธุ เราจะตัดให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนตอนที่อ่า ร่างแม่ศรีประภาลำนะครับเพราะว่าติดลิขสิทธิ์ครับ ตามเพลงจบไปแล้ว ต่อไปจะเป็นพิธี โรยดอกไม้นะครับโรยดอกไม้โรยดอกไม้ ร่างแม่ศรีประภานะครับมา เป็นครั้งที่สามนะ ครั้งแรกมาก็ให้โชคเราเลยเจ็ดสี่ห้าเจ็ดห้าสี่ ในงวดวันที่สิบหกนะครับมาลุ้นกันที่งวดวันที่หนึ่งธันวานี้คุณแม่จะได้เลขอะไรนะต่อไปจะทำไงต่อเดี๋ยวรอดูครับคุณแม่จะเอาไงต่อครับ
อีกสักพักหนึ่งอีกใจหนึ่ง วันนี้ลูกจะทำพิธีบวงสรวงปรับภพปรับภูมิใหม่ ลอยดอกดาวเรือง ลอยดอกบัวสีขาวลอยดอกบัวสีแดงรวมกันให้ได้เก้าสิบเก้าดอก ลงในแม่น้ำเข็กน้อยในวันนี้ เพื่อเปิดบารมีให้ปู่พญาเขกหิรัญธาตุนาคราชราชากับแม่ย่าศรีประภา แล้วก็จะถวายบายศรีปากชามวางไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ กล่าวขอพรแม่ย่า ขอบารมีแม่ย่าศรีประภานาคินีเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภให้บริวารทั้งหลายบุคคลที่มาสักการะที่แห่งนี้สักวันหนึ่ง ที่มีจะมีปัจจัยและสิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อ่า
ไป
เออมา
ทีเลยนี่
เทเลยเหรอ
เลิกแล้ว <laughs> โรยโรยโรย
โรยเลยโรยเนี่ยต้องทีละอย่างโรยก่อนใช่
อ่าลอยดอกบัวเก้าสิบเก้าดอก อ๋อโรยไปทีละอย่าง
เออแม่ยาเอ้ย
อืม
หลานหลานหลานเลย
สาธุสาธุเดี๋ยวใครเห็นพิธีกรรมนี้ก็ นะสาธุพร้อมกันครับ ตอนนี้กำลังเชิญแม่ศรีประภาแล้วก็ พ่อปู่พญาเขกหิรัญนาคราชนะมาอ่า เขาเรียกว่า มาอะไรนะ มาสิงสถิตหรือว่าไม่ใช่เนาะสิงสถิตไม่ใช่นี่ มันอยู่ณบริเวณนี้เมื่อที่จะมาโปรดลูกหลานนะครับ หน้าปากทางที่เราเรียนที่เรา ทำพิธีกรรมไหว้ปู่ทุกวันนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะปู่เด้อ
ไปแล้ว แม่ย่ารับรู้แล้ว
ตรงนี้ก็
แม่ย่ามาเอาแล้ว
แม่ย่ามาแล้ว
เออแม่ย่าไปพาเนอะ
ชาวบ้านสาธุชนทุกคนที่นับถือพญาเขกหิรัญก็จะมาตอกไข่ให้ท่านกินตรงนี้นะครับ
คุณลุกว่ะ
ตอกไข่เพื่อที่
แม่ย่ามาเอาแล้ว
แม่ย่ามาแล้ว
คนดีใจลูกหลานมามาอายให้แม่ย่าแล้ว เดินไม่เอาเด้อแม่ย่าสีฟ้าเด้อลูกหลานให้แล้วไปเลยมานี่
สาธุสาธุเด้อครับ อ้าว มาแล้วย่ามาแล้ว
เอามาเอาเลย
สาธุ
เอาไม่เอาเออเอาเอาจะ ทำมาน้ำลูกหลานเด้อ
มารับเอาเด้อย่าเด้อปู่เด้อ
แม่ย่าลองจับดูเด้อว่ามันจะตรงกับเลขไหนเด้อ
สาธุ แม่ย่านะครับ
อ่า
ลองจับดู
ถ้ามีสามเจ็ดมานี่เฮดังกว่านี้
เดี๋ยวจะให้ อ่า ให้ลองจับดู
อ้าวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังไดได้ว่ามึงนึงเนี่ย
เออ
มาแล้ว
อย่าสีพาลูกหลานของงวดนี้เด้อ
บ่บ่มีตัว
จับสามตัว
ได้เวลาที่
จับ
ลงแล้วลงแล้วนะ
เพื่อนไทยไว้นะเดี๋ยวก็เห็น จับสามตัวเลยนี่
สามตัวทีเดียวเลย
อ้าวลองดู
สาม
นั่น
หนึ่ง
สอง สองนะ
หนึ่งไอ้นี่เลขอะไรเนี่ย
หนึ่ง เลขอะไรนั่นน่ะ เลขหกเลขเลขเก้า
เก้าเหรอ
เก้าแล้วเก้า
โอ้
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสองอ่า
อ่านะครับมีให้ดูสองแนวทาง
เก้าสอง
นะ
เขาบ่ต้องจกแล้วเนาะ
ฮะ
เออ
หนึ่งเก้าสอง
ไม่เป็นไร
เขาเขาก็เอาสองตัวเอาวะ
หนึ่งเก้าสองนะครับ
อืมจับได้หนึ่งเก้าสอง เลขตรงรถไอ้นี่เลยมารถประจำทางเลยว่ะ
หนึ่งเก้าสอง
ตรงกันเลย
นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
หนึ่งเก้าสอง
แม่ร่างของแม่ศรีประภามาวันนี้มาบวงสรวงเพื่อที่จะอัญเชิญทั้งปู่และแม่ย่ามา
อ่า ไปเลยเอาโชคด้วยกัน จ้า
รอให้โปรด
อันนี้อันนี้เพิ่น
มาโปรดให้เราอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ ก็เลย ให้มาบวงสรวงรำบวงสรวงให้แล้วก็โรยปอกดอกไม้นะครับ
ไอ้นี่เป็นร่างพานแต่ว่ามันก็เป็นร่างพานด้วยกัน จ้ะเพราะว่า
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนี่ยขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีใน
เพราะว่าหนูมารอบนี้นะหนูมาที่นี่นะ ครั้งที่ห้าแล้ว
งวดวันที่หนึ่งธันวานี้กับช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube
จ้ะ อธิษฐาน ย่าเพราะว่าหนูมาแก้บนแล้วหนูก็มารำถวายแก้บนค่ะ อันนี้หนูมารอบที่ห้าแล้วค่ะ
โอ้ เพิ่นเพิ่นให้ได้มาแล้วตี
เพิ่นให้
โอ้
เพิ่นให้
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบ
จ้ะ
ว่าไอ้คนมาที่แรกนี่เพิ่นมาให้บอก
กันใหม่ในคลิปหน้า
ให้เพิ่นให้เพิ่นให้โชคและลูกและลูกก็มาแก้บนมารำถวายแก้บนค่ะ
มาเจอกันอีกแล้วนี่ อืม
จ้ะ
โอ้ถ้าคนได้มา นี่นี่จะหามาครั้งแรกเลยเนี่ย
นะ
คุณนี่มาครั้งแรก
ปูเป้ พี่เป้สำนักปูเป้ก็มาครั้งแรกมาเจอนี่ครั้งแรกเหมือนกัน
เจอครั้งแรกเหมือนกัน
เอออันนี้ก็มามาอันนี้มาครั้งที่สาม
ให้
อืม
อันนี้มาครั้งที่สามแต่ว่ามาเจอมาเจอร่างอีกแล้ว
ปังๆรวยๆจะได้มาแก้บนด้วยกันเนาะพร้อมกันเนาะ
เนาะ ได้มาเจอกันเนาะ
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งสามเจ็ดก็หนึ่งเก้าสอง
จ้าจ้า อ่า
นะเลือกเอา
ลองลุ้นกันนะคะ
มีสองตัวเลือก
ลองเบิ่งเนาะ
ลองลุ้นกัน
เนาะ
อ่ะ
ว่ายังไง
เออ
จ้า แล้วได้บนเพิ่นบ่
เขาก็ ฮะ บ่ทันได้บ่นแล้ว
เอาในเพิ่นเข้าล่างเพิ่นต่างหาก
บ่ทันได้บ่นอย่าง
เออ
อ่ะเฮาก็คือว่า
แล้ว
ว่าให้เจ้าจุดธูปนะขอ
เฮาถึกเฮาเคยมาแก้กันเองนะ
บ่ทันได้บอกอย่างแล้ว
ขอ
เข้าเลยเนาะมาถึงก็ลำเลยเนี่ย
เนี่ย
อ๋อ
<laughs> งงแล้ว
เพิ่นจุดธูปเพิ่น
เขาจุดธูปนี่มันก็เลยลง
แล้วขึ้นเลยเนี่ยโอ
อธิษฐานแล้วเพิ่นอธิษฐาน้แล้ว
เอา
ขอบคุณ
เพิ่
ธูป
มากครับสำหรับ
นท่อง
แล้ววันนี้เพิ่นเหียจังพาสวด
คลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
พาพาวาแท้ เพิ่นพาวาแท้พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิไอ้ตั้งใจมานี่ว่าอีมาบ่นมาบอกเพิ่นว่าว่าเฮาเนี่ย
เออเพิ่น
ฟังต่อฟังต่ออีกคู่หนึ่ง
อยากได้อยากได้โชคอยากได้ลาภ
แอน
แล้วก็บอกว่าอีมาบ่นใครเพิ่นคาถาสำเร็จนะบ่
อ่า
อ่า
ทันได้บ่นหยังบ่ทันได้บอกหยัง
อ่ะ
เข้าเลย
บ่ทันได้หยังบ่ทันได้หยังจากหยัง
ไม่ อย่าอย่าอย่าเพิ่งบน ขอขอขอเพิ่นก่อนอย่าเพิ่งบน
บอก บอกแต่ชื่อนามสกุลซื่อ
เออ
เออยังคุณซื้อ
ๆพอบอกชื่อนามสกุล
เชิญครับเชิญครับพี่ วางตรงนี้ก็ได้ครับ
ก็ว่าอีไปแล้ว
จ้าจ้า
ก็ไปบ่ได้
ไปมาได้
เอออ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เพราะว่า